สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แลงนี้อ่อนก็จะพาไปเฮ็ดราดหน้ากินกันนะคะ อันดับแรกเราก็ไปเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องก็จะมีหมูหมักนะคะ อ่อนก็ทำการหมักไว้แล้ว ก็จะมีกระเทียม แป้งข้าวโพด เส้นใหญ่ แล้วก็คะน้าแล้วก็แครอทนะคะ เฮ็ดง่ายๆสไตล์อรอุมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียม ขั้นตอนนี้อ่อนจะผัดเส้นใหญ่นะคะทุกคน อ่อนก็จะตอกไข่ลงไปนำหน่วยหนึ่งนะคะ พอไข่เราสุกแล้วอ่อนก็จะใส่เส้นใหญ่ลงไปนะคะทุกคนค่ะ ผัดเส้นใหญ่ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ อ่อนก็ทำการผัดโคเล่โคเล่นะคะ ให้ไอ้อันเส้นเราสุกเนาะค่ะทุกคน เราก็ทำการผัดไปเลยค่ะ ผัดไปผัดมาเส้นสุกแล้วนะคะ อ่อนก็จะทำการเอาเส้นไปพักไว้ก่อนนะคะทุกคน อันดับต่อไปเราก็มาทำน้ำราดหน้ากันเลยค่ะ หม้อกระทะนี่ก็หม้อกระทะใหญ่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดหลายเติบเนาะทุกคน เราก็ค้างหม้อลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว แล้วก็ตามด้วยไอ้อิหยังกอดเต้าเจี้ยวนะคะ เออ เต้าเจี้ยวเนาะทุกคน เราก็ทำการผัดกระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ ให้มันหอม พออันเต้าเจี้ยวกับกระเทียมเราหอมได้ที่แล้ว เราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปคนโคเล่โคเล่นะคะ ทุกคนค่ะ ลงไปผัด ให้มันไอ้อันน่ะสุกเนาะค่ะ เออ พอผัดหมูได้ส่ำหนึ่งแล้วอันก็จะใส่เป็นแครอทลงไปนะคะ เพราะว่ามันสุกยากเนาะทุกคนแครอท เราก็เอาลงไปผัดกับหมูให้มันนิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ผัดไปผัดมา ผัดแครอทกับไอ้อันหมูสิสุกแล้วอันก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ อันก็จะทำการคนโคเล่จักหน่อยนะคะ แล้วก็จะปล่อยต้มไว้น้ำมันเดือดค่ะ ทุกคนค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วนะคะ อันก็จะทำการใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ คะน้าพระเจ้าก็ต้นใหญ่ใหญ่อวบอวบค่ะทุกคนค่ะ หวานยุ่ยๆพู้นนะคะน้าพระเจ้านะจักพระเจ้าปลูกจั่งใดนะคะ เสร็จแล้วอันก็จะทำการโคเล่ให้คะน้ามันสลบนะคะ ทุกคนค่ะ เออ ให้ผักมันอันน่ะสลดเนาะทุกคน พอคะน้าเราสลดคะน้าเราสุกมันนิ่มแล้วนะคะ อันก็ทำการชิมดู พอรสชาติมันได้ที่แล้ว พอรสชาติมันได้ที่แล้วออนก็จะใส่อั่นเป็นแป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะเฮ็ดให้มันเหนียวเนาะค่ะทุกคนค่ะ เออใส่แป้งข้าวโพดลงไปตบท้ายแล้วเราก็มาคนโคเลโคเลอีกรอบนึงค่ะให้มันเหนียวให้แป้งข้าวโพดเราสุกนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนเป็นไดราดหน้าอ่อนเป็นตาแซ่บบ่คะสีสันเว้าบ่ได้นะคะอยากจะบอกว่าแซ่บมากค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตไปกินราดหน้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ